ต่อไปขอเชิญคุณวรรณิดา นพสิทธิ์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาววรรณิดา นพสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกล เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่า โครงการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อชักชวนนักลงทุนเข้ามาลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ขอสไลด์ด้วยค่ะ และโครงการนี้ค่ะ ได้สร้างความหวังให้กับคนไทยทั้งประเทศว่า หนึ่ง เศรษฐกิจประเทศจะโตเป็นสองเท่าค่ะ จาก สิบห้า ล้านล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็น สามสิบ ล้านล้านในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ สอง จี ดี พี เฉลี่ยในช่วง สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าแปดศูนย์ ขยายตัวไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าต่อปีค่ะ สาม การจ้างงานจะขยายตัวเพิ่มขึ้นในพื้นที่ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ เฉลี่ยร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ แต่ท่านประธานคะ ความคาดหวังและความสำเร็จดังกล่าวไม่ได้มาโดยเปล่าค่ะ แต่แลกมาด้วยเงินที่รัฐจะต้องลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อรองรับโครงการนี้ ท่านประธานทราบไหมคะว่าเราได้ใช้เงินลงทุนสำหรับโครงการ อี อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินกว่า หนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านล้านบาทแล้วค่ะ แต่ประชาชนยังยังไม่สามารถเชื่อมั่นได้ และยังจินตนาการภาพไม่ออกว่า โครงการนี้จะสำเร็จได้จริงหรือไม่ ท่านประธานคะ ดิฉันมีสามประเด็นสำคัญฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ประเด็นแรกดิฉันขอเรียนถามท่านประธาน ผ่านไปยังเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ถึงความคุ้มค่าและความสำเร็จที่เราใช้งบประมาณไปกว่า หนึ่ง ล้านล้าน รองรับการเกิดขึ้นของโครงการ อี อี ซี นั้น มีอะไรเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ที่จะให้ประชาชนเห็นภาพได้ว่า สิ่งที่ลงทุนทำไปนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จสำหรับเงินที่ใช้ไปแล้วนั้น และกำลังจะใช้ต่อไปอีก อย่างไม่สูญเปล่าค่ะ ประเด็นที่สอง เกี่ยวกับสิทธิพิเศษของนักลงทุนค่ะ มีคำถามมากมายเกี่ยวกับสิทธิพิเศษที่ได้กำหนดไว้ในพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ว่า เอื้อให้กับกลุ่มนายทุนมากเกินไปหรือไม่ เนื่องจากมีการให้คนต่างด้าวถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน สอง การไม่กำหนดแรงงานต่างด้าวใน การไม่กำหนดแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ที่อาจจะแข่งขันกับแรงงานไทยค่ะ และสาม พรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ตามสไลด์ค่ะมาตราห้าสิบสองได้กำหนดให้สิทธิพิเศษต่างๆของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษไว้ โดยไม่นำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาบังคับใช้ค่ะ เหตุผลเหล่านี้เป็นสิทธิพิเศษที่เราต้องการชักชวนนักลงทุนมาลงทุนในเขตพื้นที่ก็จริงค่ะ แต่ในทางหลักกฎหมายแล้ว ถือเป็นการทำลายหลักนิติธรรมสร้างความเหลื่อมล้ำไม่เสมอภาคให้กับคนไทยหรือไม่ ที่เอื้อให้นักลงทุนด้วยสิทธิพิเศษมากกว่าประชาชนคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศนี้ค่ะ ดิฉันจึงอยากถามท่านประธาน หากเราไม่จำเป็นต้องเอื้อสิทธิพิเศษต่างๆจนเกิดความเหลื่อมล้ำจะมีหลักการและเหตุผลอื่นหรือไม่ เพื่อเชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ และประเด็นสุดท้ายประการที่สาม โครงสร้างของคณะกรรมการ ตามมาตราสิบค่ะ ประกอบไปด้วย นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอีกสิบสี่คนสิบสี่กระทรวงค่ะ มีทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานค่ะ โครงสร้างคณะกรรมการนี้ มันใหญ่เกินไปไหมคะท่าน โดยเฉพาะประธานที่เป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอีกสิบสี่กระทรวง เสมือนครม.ย่อยๆก็ว่าได้ค่ะ อีกทั้งยังให้อำนาจคณะกรรมการชุดนี้กำหนดนโยบายต่างๆไว้อย่างมากมายค่ะ ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตคือพรบฉบับนี้ ร่างมาจากคณะสนช ในสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ครั้นพอมีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนขอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบความโปร่งใสของโครงการ อี อี ซี ก็ถูกตีตกไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เช่นนี้แล้วจะให้ดิฉันเชื่อมั่นและสนับสนุนโครงการนี้ได้อย่างไร ว่าพรบฉบับนี้ทำเพื่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริงไม่เอื้อและอิงกลุ่มนายทุนที่เข้ามาฉกฉวยโอกาสจากการมีพรบฉบับนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน